อ่ะแล้วเราก็มาถึง อี พี ที่สองในคลิปสอนการบ้านกันนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.หก เล่ม หนึ่ง นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม หน้าที่ เก้า นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันทีละข้อเนาะอ่าจากตารางนี้นะเราอยู่ในเรื่องของ จำนวนเฉพาะนะคะอ่าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเรื่องจำนวนเฉพาะกดลิงก์ที่จะขึ้นให้ ได้เลยนะคะอ่ะมา อ่าจากเนื้อหาที่เราเรียนไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้นะทวนนิดนึงนะคะจะทราบได้ว่าเป็นจำนวนเฉพาะไหมก็ต้อง ทราบถึงเนื้อหาของการหาตัวประกอบของจำนวนนับที่กำหนดให้นะคะจากตรงนี้เราถึงจะทราบได้ว่าจำนวนที่กำหนดให้ เป็นหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะอ่ะตัวแรกจำนวนแรกที่โจทย์ให้มาคือยี่สิบเอ็ด อ่ะเราก็มาดูกันว่า ยี่สิบเอ็ด มีตัวประกอบ กี่ตัวอ่ายี่สิบเอ็ด มีตัวประกอบกี่ตัวหนูก็ เราก็ดูว่าอะไรคูณกันได้ ยี่สิบเอ็ด บ้าง อ่ะถ้าเป็นการทวนการหาตัวประกอบนะคะเราก็จะแอบเขียน อ่าแอบเขียนตรงนี้ให้เห็นชัดๆนะคะ ยี่สิบเอ็ด อ่าเป็นเขียนเป็นตัว ที แบบนี้เนาะอะไรบ้างอ่าไม่ใช่ขออภัยนะคะยี่สิบเจ็ด อะไรบ้างที่คูณกันได้ยี่สิบเจ็ดก็ เริ่มที่หนึ่งนะคะหนึ่งก็ต้องคูณกับยี่สิบเจ็ดเนาะ ไล่ไปจากน้อยไปหามากนะคะจากน้อยไปหามากต่อมาก็ สอง สองมีไหม ไม่มีข้ามสามล่ะ ก็คือสามคูณเก้าไล่ไปสี่มีไหมไม่มีห้าไม่มีหกไม่มีเจ็ดไม่มีแปดไม่มีเก้า เก้าอยู่นี่แสดงว่าหมดแล้ว ตอบได้เลยว่าตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ดก็มี หนึ่ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด อ่าทีนี้ตอบได้หรือยังคะว่าเขาเป็นจำนวนเฉพาะไหม อ่าคำตอบคือ ไม่เป็นนะคะไม่เป็นเหตุผลง่ายๆเลยค่ะตอบให้เข้าใจง่ายๆเหตุผลก็คือ เพราะ อ่ะไม่ต้องเขียนแล้วกันเดี๋ยวจะไม่พอเนาะเหตุผลก็คือเพราะมี ตัวประกอบ สี่ จำนวนอ่าเนี่ยล่ะแค่นี้ค่ะเขาไม่เป็นจำนวนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเขาไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะ มีตัวประกอบสี่จำนวนนี่ค่ะมีหนึ่ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเพราะจะตอบได้ว่าอ่ะเราแอบเขียนตรงนี้แล้วกันแอบโน้ตไว้นะคะจะเป็นจำนวนเฉพาะต้องทำไม มี ตัวประกอบ สองจำนวนอ่า ตัวไหนที่มีตัวประกอบมากกว่าสองเนี่ยไม่เป็นทั้งนั้นนะคะ ไม่เป็นทั้งนั้นนะต้องมีตัวประกอบแค่สองจำนวนเท่านั้นอ่ะต่อมายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามีอะไรบ้างคูณกันได้ยี่สิบเก้าก็มีหนึ่ง อ่าสองไม่ไหมสองไม่มีสาม สามไม่มีสี่ไม่มีห้าไม่มีเล็งดูแลท่องสุคูณคล่องคล่องตอบได้เลยว่าไม่มีจะมีแค่หนึ่งกับ ยี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นข้อนี้เขา เป็นจำนวนเฉพาะก็ตอบได้เลยเป็นจำนวนเฉพาะเพราะ มี ตัวประกอบ สี่จำนวนอ่าต่อมาสามสิบเก้าอะไรบ้างล่ะคูณกันได้สามสิบเก้าก็หนึ่ง สองมีไหมสองไม่มีสาม สามคูณอะไรสามคูณอะไรอ่ะลองมาเล็งตรงนี้ละกันเนาะขอทดหน่อย อ่าก็มีหนึ่งคูณสามสิบเก้า สองไม่มีสามคูณสิบสาม เล็งดูแล้วไม่มีแล้วก็มีแค่สี่ตัว ก็มีหนึ่ง สาม สิบสามแล้วก็ สามสิบเก้ามีสี่ตัวแบบนี้แสดงว่าเขาไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะ มีตัวประกอบ สี่ จำนวนอ้าวตรงนี้ขอเขียนผิดขออภัยนะคะขออภัย เอาเขียนสี่ได้ไงเนี่ย อ่ามี สองจำนวนนะคะสองจำนวน อ่ะต่อมาสี่สิบสาม สี่สิบสาม หนึ่งสังเกตหนึ่งมาก่อนอยู่แล้วนะคะหนึ่งเพราะว่าทุกจำนวนมีหนึ่งเป็นตัวประกอบนะคะอ่าหนึ่ง สองมีไหมสองไม่มีสามไม่มีสี่ไม่มีห้าไม่มีหกไม่มีก็ เล็งดูแลถ้าท่องสุขคูณคล่องๆไม่มี ก็แสดงว่าสี่กับอ่าหนึ่งกับสี่สิบสาม แสดงว่าข้อนี้เขา เป็น เป็นก็ต้องตอบว่า เหตุผลคือมี ตัวประกอบ สองจำนวนอ่าเป็นจำนวนเฉพาะต้องมีสองจำนวนเท่านั้นนะคะอ่ะต่อมาห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดนี่ผิดกันเยอะห้าสิบเอ็ดนี่ผิดกันเยอะนะคะอ่ะ ขออนุญาตทด นะคะห้าสิบเอ็ดก็คือมีหนึ่งกับห้าสิบเอ็ดอยู่แล้วเนาะ หนึ่งกับห้าสิบเอ็ด ต่อมาสองไม่มีสามล่ะสามมีไหมสามคูณอะไรได้ห้าสิบเอ็ด อ่าสามคูณสิบเจ็ดนั่นเองนะคะหลายคนระวังผิดนะผิดกันบ่อยนะห้าสิบเอ็ดนะ มีสามคูณสิบเจ็ดนะคะได้ห้าสิบเอ็ด แสดงว่าตัวประกอบก็มีหนึ่ง สาม สิบเจ็ดแล้วก็ห้าสิบเอ็ดมีตัวประกอบหลายตัวแบบนี้แสดงว่าเขาไม่เป็นนะคะไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะ มีตัว ประกอบ สี่จำนวน อ่ะต่อมาต่อมาห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดก็ระวังเช่นเดียวกันนะคะมีหนึ่ง มีสามคูณกับสิบเก้าแล้วก็ห้าสิบเจ็ดนะอ่า ข้อนี้ก็ไม่เป็นอีกไม่เป็นเหตุผลก็ เพราะมีตัว ประกอบสี่จำนวน ต่อมาหกสิบสาม หกสิบสามเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะอ่ะก็มาหาดูก่อนอ่ะหกสิบสามขออนุญาตทดตรงนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวลบให้เดี๋ยวลบให้ หกสิบสาม อะไรบ้างคะอะไรบ้างก็ต้องหนึ่งกับ หกสิบสามเนาะสองไม่มีแน่นอนลงท้ายด้วยเลขสาม สามล่ะ สามคูณอะไรได้หกสิบสาม สามคูณยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อมาสามแล้วสี่มีไหมไม่มีห้าหก หกมีไหมหกไม่มีมีเจ็ด คูณเก้า เจ็ดแล้วก็แปด แปดคูณอะไรได้หกสิบสามไม่มีก็เก้าอ่ะเก้าอยู่นี่แสดงว่าหมดแล้ว ก็ตัวประกอบของหกสิบสามก็มีหนึ่ง สาม เจ็ด เก้า ยี่สิบเอ็ดแล้วก็หกสิบสามโอ้โหมีตัวประกอบเยอะแบบนี้แสดงว่าเขา ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะ มี ตัว ประกอบกี่จำนวนคะเนี่ยหก จำนวนอ่าหกจำนวน อ่ะต่อมาหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดอ่ะ ก็หนึ่งอยู่แล้ว หนึ่งกับหกสิบเจ็ดเนี่ยต้องเป็นตัวประกอบแน่ๆแต่ตัวอื่นคิดว่ามีไหมคะมีไหมเอ่ยอ่าไม่มีเนาะไม่มีอะไรที่ ไปหารหกสิบเจ็ดได้ลงตัวหรือถ้าพูดง่ายๆว่า เราดูแลไม่มีอะไรเนี่ยที่คูณกันได้หกสิบเจ็ดเลยนอกจากหนึ่งกับหกสิบเจ็ด แสดงว่าหกสิบเจ็ดเนี่ยเขาเป็นจำนวนเฉพาะเพราะ มีตัว ประกอบ สองจำนวนอ่าสองจำนวนนะคะต่อมาเจ็ดสิบเจ็ดโอ้โห เห็นเลขแบบนี้ไหมคะเห็นเลขแบบนี้นึกถึงสูตรคูณแม่อะไรคะอ่าแม่สิบเอ็ดนั่นเองแสดงว่าเนี่ยหนึ่ง เจ็ดแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดนะคะเห็นเลขแบบนี้ตอบได้เลย ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะมีตัว ประกอบ สี่จำนวน อ่าสี่จำนวนต่อมาเจ็ดสิบเก้าเอ๊ะเจ็ดสิบเก้าจะเป็นไหมนะ อ่ามีหนึ่ง นะคะ มีอีกไหมอ่าไม่มีแล้วเนาะมีแค่หนึ่งกับเจ็ดสิบเก้านะคะที่คูณกันได้เจ็ดสิบเก้าเนาะแสดงว่าเจ็ดสิบเก้าเขาเป็นจำนวนเฉพาะเพราะ มีตัวประกอบ สองจำนวน อ่าต่อมาแปดสิบสาม แปดสิบสามก็เหมือนกัน หนึ่งกับแปดสิบสามเนี่ยเป็นตัวประกอบแน่ๆแต่มีตัวอื่นอีกไหมระหว่างทาง มีอะไรคูณกันได้แปดสิบสามไหมคะอ่าไม่มีเนาะก็มีแค่หนึ่งกับแปดสิบสามแสดงว่าข้อนี้เขาก็เป็นจำนวนเฉพาะอีก เพราะมีตัวประกอบ สองจำนวน อ่าต่อมาเก้าสิบเอ็ดเนี่ยอีกจำนวนหนึ่งที่เด็กๆผิดกันบ่อยนะคะคือเก้าสิบเอ็ดหลายคนชอบคิดว่าเขาเป็นจำนวนเฉพาะอ่ะลองมาดู เก้าสิบเอ็ดก็มีหนึ่งคูณเก้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะสองไม่มีอยู่แล้วสองไม่มี สาม สามไม่ได้นะสามไม่ได้นะคะสามไม่ได้สี่ไม่ได้ห้าไม่ได้หกไม่ได้แต่เจ็ดอ่า เจ็ดคูณสิบสามนะคะเจ็ดคูณสิบสามได้เก้าสิบเอ็ดนะ อ่าถ้าถ้าเอาจริงๆบางถ้าท่องสูตรคูณเวลาเราท่องสูตรคูณเราท่องไม่ถึงถูกไหมเด็กๆหารสั้น ลองหารสั้นดูอ่ะเดี๋ยวขอแอบเขียนตรงนี้แล้วกันจะให้เห็นชัดๆเก้าสิบเอ็ดหารด้วยเจ็ดแบบเนี้ยเห็นไหมหารสั้นดูเจ็ดอะไรได้เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เศษสอง เจ็ดอะไรยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเนี่ยหารได้แล้ว แสดงว่า เจ็ดคูณสิบสามเนี่ยได้เก้าสิบเอ็ดนะคะอ่าก็จะมีตัวประกอบคือหนึ่ง เจ็ด สิบสาม เก้าสิบเอ็ดแสดงว่าเขาเป็นจำนวนเฉพาะไหมอ่าไม่เป็นนะคะเพราะ มีตัวประกอบ สี่จำนวนอ่ะต่อมาเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดมีไหมเอ่ยมีหนึ่งอยู่แล้วแหละกับเก้าสิบเจ็ดแล้วตัวอื่นมีไหม อ่าไม่มีนะคะไม่มีก็จะมีแค่หนึ่งกับเก้าสิบเจ็ดก็ เป็นจำนวนเฉพาะเหตุผลก็เหมือนเดิมเลยค่ะเพราะมี ตัวประกอบสองจำนวนอ่า เสร็จแล้วยากไหมคะเรื่องจำนวนเฉพาะ นะคะไม่ยากเนาะไม่ยากแม่นสูตรคูณ ถ้านักเรียนเนี่ยสูตรคูณแม่นเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเลยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ